สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ เดินทางมาฮอดครึ่งทางแล้ว ใกล้สิฮอดหม้องงานแล้วแหละ มาบึงกาฬ เจอกันอยู่บึงกาฬเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่แถวนั้น มาให้พวงมาลัยอาเฮงๆ เลยเด้อเนาะ
สวัสดีครับ
เออ ที่ยากอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
โอ้ย เสื้อตัวนี้คือใส่ดีใช่ปะ
ใส่ดีนะ
คือบ่ใส่ตัวอื่น แม่ซื้อให้คือบ่ใส่
มื้อนี้นัดแม่ยกไว้สามคนว่าซั่น ทิดยักษ์
อยาก ไอ้อยากสามคน เฮงๆ หา แล้วเจ้านัดไว้จักคน
นัดผู้เดียวก็พอแล้ว
โอ้ย
แม่ยกข่อยสุดๆ อยู่แล้ว
นี่ทุกคนค่ะ ตอนนี้ ไอ้เชี่ย ไปพร้อมทำงาน นั่งผู้เดียว พอกินบ่ผู้เดียว
โอ้ย บ่แม่นหนูเนาะ
เจ้าสิไปหนูกินได้ไหม
แม่เขาไปซื้อใช่นะ
เจ้าก็ซื้อเนาะ
ผู้ใดขับรถล่ะ ไม่ เจ้าเป็นคนขับเนี่ย เขาไม่ได้ขับเนี่ย คนขับก็จอด คนนั่งสิแล่นลงไปติ
แม่ง
เปิดหน้าต่างกระโดดลงรถเนาะ
ใต้สายไฟอยู่นะ
นั่น ใต้สายไฟน่ะมึง
ได้เองไหมเนี่ย
พ้อกันที่บึงกาฬเด้อ แลงครับ เมืองสาวสวย เมืองบึงกาฬเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดี บ้านเขาเจ้า
มีแต่ป่ายาง
ทุกข์ยาก แต่บึงกาฬนี่บ่มีทุกข์มียากจักเทื่อ
เพราะว่ามัน
แต่คนรวยอยู่นี่
มีแต่คนเป็นเจ้าของ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นเสี่ยดิ เสี่ยป่ายาง
เสี่ยสวนยาง
เสี่ยสวนยาง อ๋อ
เฮ็ดธุรกิจอิหยังก็ร่ำก็รวยได้ ผู้ใดไปอยู่สวนยางอยู่บึงกาฬนี่
เพราะว่าสวนยางนี่ราคาขึ้นในปีนี้เนาะ นี่เขาเจ้าว่าราคาขึ้นหลาย ดีใจนำเด้อผู้ใดเป็นเจ้าของสวนยาง ราคาขึ้นหลาย ดีขึ้นหลายเลย ว่าแต่น้ำมันก็ลดลงหลาย ผลชาวไร่ชาวสวนก็ราคา พริกผักก็ราคาขึ้นดีอยู่ แต่ว่ามันจะเสียผู้บ่ได้ปลูกนี่แหละ มันแพงหน่อยนึง
บ่ได้เสีย รับจ้างเขาเด้ รับจ้างกรีด รับจ้างแล้วยามมื้อแลงดึกๆ ก็ไปลักขี้ยางเขาบัด
เจ้ากินเป็นใช่ปะ
โอ้ย
ขี้ยางแต่เมื่ออ้อยไฟแหม
อ๋อ เจ้าเคยลักติ เจ้าคือฮู้
เคยแล้วเนาะ แต่เจ้าก็ยังลัก บ่ได้บอกว่าบ่ได้ลักเจ้าเที่ยเด้ บ่ได้ซื้อเอาเด้ ไปลัก
ลักของผู้อื่นมาได้เฉย มา
มารักสิอยู่นำกันติ
โอ้ย เว้าจั่งซี้ก็เป็นเนาะ
ถ้าเกลียดกันจะอยู่ด้วยกันได้ไง
ก็อยู่แบบเกลียดกันนี่ก็อยู่ได้ก็มีอยู่
ถีบซ้ายถีบขวาเตะหลังอาหารบ่
โอ้ยเตะก็ขาทิ่มเลยแหละ
นั่นไงมันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่รัก นี่ เพราะความรักถึงอยู่ได้ติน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 
เดะ
โยมมีนี่ลงไปฉีดปลากล้วยเด้อีเปิ้นว่าเด้ ช่างเว้ย
โอ้ยคนเฮา บางคนก็อยู่แบบบ่มีความรักก็อยู่ แบบ
อยู่บ่มีความรักก็อยู่แม่มันเด้
อดทนเด้ได้อยู่แล้วน่ะอดเอา
บ่มีอด
อดเอา มีเด้เห็นบ่
คันมันฝืนใจข่อยข่อยบ่อยู่
มันเจาะผู้อื่นน่ะ มันเคยเห็นแล้วว่าอดทนได้อยู่นำกันเฒ่าแล้ว
แต่เขาสิฮักกูหรือบ่กูก็บ่รู้ แต่กูฮักเขานี่กูอยู่ได้
เห็นแต่เอาคำ บ่แฮงบ่ได้ เอาคำไว้เดี๋ยวก่อน เฒ่าแล้วเด้ จะสิไปจั่งใดอย่ามันละอยู่จั่งซี้แหละอันนี้ <laughs> เอาคำเบิ่งคลิปเด้อเอาคำ
บักยันผิดธาตุมันสิอยู่บ่
คือยามใดเจ้าสิผิดธาตุซั่นน่ะ
ผิดหลายเที่ยเด้ล่ะ ธาตุแตกหลายเที่ยล่ะ
เอาสีหยัง เจ้ามักสีหยัง
เจ้าก็เลือกเถอะแหมนี่วัด
จะเลือกก่อนว่า
บ่แล้ว
โอ้โห
บ่ได้ฟ้าว
โดยที่ก็แบบ
แล้วเฮือนหลังนี้งามใช่ป่ะ
ซื้อซอยจุไปกินอาทิตย์ไป
เอาเห็นไฟแล้วเห็นว่าเพิ่นเสียบไฟแล้วนี่นี่ป้าย อ้าวงามใช่ป่ะ มันมองแล้วคนขา
มันมองตัวคาราโอเกะมันมองกูสิไปมาแล้ว
โอ้ยไปรถไปไสก็ไปรถ ไปหาผู้ใดก็ไปรถบ่ได้ห่วงเด้
ไปเลยตินนี่ตินนี่ตินนี่ติน
คะแนนไปหามาให้ได้หั่นน่ะเห็นบ่เขาหาน่ะ สี่คนหาคนนั่นน่ะ หาได้คือเขาไปเอารถ ดีใจนำ
บ่มัก
ฟ้าวไปหาเลยบ่ห่วงอยากได้ผู้ใดเอาไปเอารถ เนาะไอ้ชีวิตเนาะ ชีวิตไผชีวิตมัน
โอ้หมวกสาวอันนั้นแหม
สาวหยัง
สาวเวียดแหม คืองามแท้
งามซื่อจ้ะ เนาะไอ้ชีวิตเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละ หาทางเข้า เขาอ้อมไปทางนี้วะเข้าทางนี้วะ
เออเข้าทางเขาจงปองไว้นี่ล่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากเด้อที่ติดตาม เข้าใจบ่
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ ที่ยัง ฮักแพงยังคิดฮอดสายัณห์วันรุ่งอยู่
คิดฮอด
มีการมีงานกับ 084 420 2784 อยากให้ไปรับใช้อยากให้ไปร้อง ไปรำอยากให้ไปปล่อยคนหน้าเวทีให้เบิ่ง
แล้ว เจ้าบอกว่าที่เจ้าบอกเบอร์เพิ่นมาเจ้าเคยรับอยู่บ่
บ่ บอกไปซั่นแหล้ว 084 420 2784 เบอร์นี้รับแต่เจ้าภาพไม่รับเจ้าหนี้
ตัวนี้บ่ใช่บัด
จักแล้ว